สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับเจ้า mitten glove ในเวลาที่มันเอ่อถุงมือที่มันเปิดให้รับนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งอย่างแรกเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยต้องเจอคนที่ใช้เจ้า mitten glove นะฮะตอนนี้ยังรับไม่ได้คุณผู้ชมรอคริสต์มาส อย่างที่สองเนี่ยคุณผู้ชม ให้คนที่ใช้ mitten เนี่ย spawn เจ้ากล่องของขวัญออกมาเรื่อยๆคุณผู้ชม ซึ่งผมเคยได้แล้วแต่ว่ารหัสหลักโดนแบนคุณผู้ชม sad นะคุณผู้ชม ซึ่งมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่จะได้แบชมันมา ก็คือคุณผู้ชมเหยียบกล่องของขวัญไปเรื่อย ก็คือให้เขา spawn เรื่อยๆนั่นเอง ซึ่งแนะนำว่า ทำในเซิร์ฟวีก็จะดีนะครับ แต่ว่า ทำในเซิร์ฟหลักเนี่ยมันจะมีคนมากวน แต่ว่าตายก็ไม่นับนะฮะ ตายก็สามารถทำต่อได้ จริงๆคุณผู้ชมก็สามารถชวนคนที่มี mitten glove มาได้นะฮะคุณผู้ชม ใช่ครับคุณผู้ชม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เบอร์บาย